คำถามที่ 11 ครั้งที่ 62 ตอบปัญหาคุณทราย ถึงข้อที่ 8 ให้ออกจากวัฏสงสาร ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารรับฟังได้เลยนะเจ้าคะ
เจริญในการพัฒนาตัวเอง สู่ความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคน ก่อนอื่นต้องขออภัยอาตมาไม่สบาย เผอิญเมื่อคืนนั้นได้ยินข่าวว่า หลวงพ่อ อะไร พระสิ้นคิดนะ เสีย มรณภาพ อาตมาก็ ฉุกคิดขึ้นมาว่า อาตมาก็ป่วย ก่อนจะตายไปเนี่ย ขอได้เอาธรรมะพุทธเจ้าที่พิสูจน์ได้ ให้ผู้ที่มีบุญ บารมีระดับหนึ่ง ได้ฟัง ก็ตั้งใจฟังให้ดี ต่อไปนี้จะพูดถึงแก่น ของศาสนาพุทธ จะพูดถึงวัตถุประสงค์เป้าหมายของศาสนาพุทธ โดยเฉพาะคน 60 ปีไปแล้วเนี่ย ความจริงทุกวัยนั่นแหละมันไม่ควรประมาทในชีวิต เพราะมันไม่แน่นอน บางคนตายในท้อง บางคนตายตอนเป็นเด็ก เกิดอุบัติเหตุตายต่างๆนานาเราไม่รู้เราว่าจะตายเมื่อไหร่ ตายด้วยโรคอะไรตายลักษณะอย่างไหน พุทธเจ้าจึงไม่ให้ประมาทไง เราศึกษาศาสนาพุทธเนี่ย เราต้องศึกษาต้นไม้ทั้งต้น เราถึงจะรู้ว่าเป้าหมาย ของต้นไม้แต่ละชนิดนะมันคืออะไร ถ้าเราศึกษาแต่ใบแต่ผล <laughs> เราไม่รู้หรอก เราต้องศึกษาทั้งต้นต้องเห็นทั้งต้น อ๋อศาสนาต้นเป็นอย่างนี้นะ มีวัตถุประสงค์อย่างนี้นะเป้าหมายอย่างนี้นะ เราจะได้เดินถูกทาง ไม่งั้นเราจะเดินผิดทางหมด บุญก็เหมือนกัน เห็นไหม ได้ข่าวตอนนี้ไหมล่ะเจ้าคณะภาค ปกครองจังหวัดหลายจังหวัดนะดูแล มีเจ้าคณะภาค แล้วมาเจ้าคณะ จังหวัด เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล แล้วควบคุมเจ้าวาดทุกแห่งอีก ยังแพ้ คาสิโนเห็นไหม <coughs> พอเราเข้าใจบุญผิดเนี่ยนะ คนพิการเก็บเงินไว้ตั้งแต่เกิดจนใกล้ตายเนี่ย ทำบุญไป 2-3 ล้าน เสร็จแล้วก็ไปเล่น คาสิโนเล่นอะไรประเภทการพนันนะ ซึ่งเป็นอบายมุข พระเจ้าก็ห้าม แต่รัฐบาลก็ยังสนับสนุนอบายมุข อาตมาถึงบอกไงว่า เธอต้องคบสัตบุรุษก่อน ลักษณะสัตบุรุษเป็นยังไง ต้องรู้จักก่อน เธอถึงจะได้ไม่เสียเวลา ไม่เสียเงินเสียทอง มันเสียทั้งเวลาทั้งชาตินี้ชาติหน้าและชาติต่อๆไปเลยนะ ถ้าเธอเข้าใจผิด งั้นเธอคบสัตบุรุษเถอะ สัตบุรุษจะทำให้เธอได้วิชาและวิมุตติ สัตบุรุษไม่เอาอะไรจากเรา มีแต่ให้ปัญญา ไม่มาเอาเงินสักบาทหนึ่ง การทำบุญด้วยเงินนี่ไม่ใช่บุญเสมอไป ในหลวงรัชกาลที่ 9 ตอนบวชก็พิมพ์พจนานุกรมฉบับภาษาบาลีไทยอังกฤษ นะ แล้วแปลด้วยบุญคืออะไร หน้า 2416 ไปเปิดดูได้เลย แปลโดยท่านธรรมปาระ บุญมาจากรากศัพท์ว่าสันตานังปุนาติวิโสเทติ การชำระจิตวิญญาณให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจด จากการที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันนี่แหละ ไปติดคือไปชอบกำหนัดยินดี ไปยึดทิฏฐิความเห็น ไปผูกพันกับไอ้ ความเห็นนั้น กับ สิ่งเราไปติดกำหนัดยินดี มันเป็นบาป ต้องเลิกจากมันถึงจะเป็นบุญ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทหนึ่ง สัตบุรุษจะไม่เอาเงินใครสักบาทหนึ่ง อาตมาขณะนี้จะเข้า 80 แล้ว ถ้าใครมีโอกาสได้มาฟังอาตมา ยืนยันตัวตนได้ไหม ว่าอาตมารับค่าเทศน์ค่าสอนจากใครสักบาทหนึ่งไหม ขอยืนยันตัวตนหน่อย ให้ 10 ล้านเลยเอา อันนั้นไปเทศโรงเรียนไปเลยเขาให้มาแต่ว่าไม่เอา แต่เอา ไอ้นั่นนะ เขามีมะพร้าวใช่ไหม มะพร้าวเป็นตะลาย แต่มาเอาอาหารประเภทเนี้ยเอาไปฉัน แต่เงินน่ะ เป็นกฐินเป็นกฐินไม่เอา เอาให้เธอไปทำประโยชน์ เพราะอาตมาเป็นพระแล้วว่าจะไปเอาอะไร ทำวินัยทั้งนั่นก็ห้ามพระรับเงินรับทองเห็นไหม พอพระรับเงินรับทอง มีปัญหาไม่เลิก นักการเมืองอย่างหนึ่ง พระอย่างหนึ่ง จะต้องไม่รับเงินรับทองคุณเสียสละมาแล้วอ่ะ ให้ฟรีประชาชนก็เดือดร้อน เราแค่กินอิ่ม เท่านั้นเอง อาตมากินมังสวิรัติด้วย เอาละมันใจนั่น เอาต่อไปอาตมาจำตรงนี้ไว้ฟังเอาไว้ พยายามจด หนึ่งเธอต้องหาสัตบุรุษให้พบ สองเธอต้องมีสมาธิฐิ ถ้าเธอไม่รู้จักสัตบุรุษเห็นอสัตบุรุษอสัตมันไม่ใช่สัตว์นะแต่มันเป็นบุรุษอะ <laughs> อสัตบุรุษ อะแปลว่าไม่สัตว์ อาตมาแปลภาษาให้มันง่ายๆไง คือมันไม่ใช่สัตว์ แต่มันเป็นบุรุษ นี่คืออสัตบุรุษ งั้นเธอต้องพบสัตบุรุษ เดี๋ยวเธอก็จะแปลว่า บุรุษที่เป็นสัตว์อีก <laughs> คือ ลักษณะสัตบุรุษเป็นยังไงเธอฟังอาตมาให้เขานั่นไปแล้วเพราะอาตมาป่วยไง ไปฟังตามไปฟังสมาธิที่ตามไปฟัง ภายในอนาคตเธอไปฟังคำถามที่สองสำคัญมากเลย ถามอยู่ในลงใน YouTube อ่ะ ภายในอนาคตเป็นไงเธอไปฟังจะได้รู้ว่า อนาคตจะเป็นภัยยังไงขณะนี้มาถึงแล้ว ขณะนี้เป็นอยู่นี่แล้วพระเจ้าตรัสไว้เป็นภัยในอนาคต เดี๋ยวนี้มันเป็นแล้ว และจะเป็นมากกว่านี้ นะเอาทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาแล้วกัน แก่นธรรม เอาพระไตรปิฎกที่12ข้อ307หน้า340จุลโลภมาสูตร ว่าด้วยแก่นธรรม บุรุษต้องการแก่นไม้ เพื่อจะไปสร้างบ้านแต่เขาไม่รู้ คนนับถือศาสนาพุทธ ต้องการแก่น ของสัตว์แต่เขาไม่รู้ เขาก็ไปคบอาสัตบุรุษเข้า ทำบุญที่ทำบุญมากจะได้มากทำบุญน้อยจะได้น้อย ก็เสียเงินเสียทองไป แทนจะได้บุญเป็นบาปเห็นไหม สนับสนุนให้ท่านเอาเงินไปเล่นการพนัน เอาไปปรนเปรอผู้หญิง เธอบุญหรือบาปล่ะ เธอบาปเห็นไหมแล้วเธอบอกเธอได้บุญ เธอเอาเงินไปให้ท่านท่านก็เอาเงินเนี่ยกี่ล้านล่ะ ไปเปิดเปอผู้หญิงผู้หญิงก็ไปเปิดเปิด ผู้หญิงก็เอาไปดูแลแฟนอีก มันบาปต่อต่อต่อกันไปเลยเพราะเธอไม่เข้าใจสัตบุรุษ ถ้าเธอเข้าใจสัตบุรุษแล้วมันก็ไม่เอาเงินเธอหรอก จบ จบไหมจบ แล้วผู้หญิงก็จะไม่เข้าไปหาสัตบุรุษเพราะสัตบุรุษไม่มีเงิน มีแต่ปัญญา ถ้าต้องการปัญญามาหา ถ้าไม่ต้องการปัญญาไป ถ้าต้องการปัญญาหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารนี่แหละ ออกจากวัฏฏะจากปัจจุบันก่อน แล้วมันก็จะออกจากวัฏฏะสงสารจากการเกิดการตาย ตอนนี้เขาไปหาเขาเห็นกิ่งใบ ผลโอ้โหน่ากินอร่อย เขาว่าไอ้เนี่ยแก่นไม้แหละ เขาก็ไปทำบ้าน เอามะม่วงปีนี้เยอะนะเอามะม่วงไปทำบ้าน เอาผลไม้ไปทำบ้านเอาใบไปทำบ้าน เดี๋ยวมันก็สุก มันหวาน หมดก็กินหมด อันนี้ไม่ใช่แก่นไม้ ลาภยศสรรเสริญไม่ใช่แก่นไม้ ยศถาบรรดาศักดิ์ เจ้าคณะภาคเจ้าคณะตำบลเจ้าอะไรไม่เกี่ยวไม่ใช่แก่นของศาสนาพุทธ ต่อไป เขาก็ตามไปอีก คือเขาต้องการ แก่นก็คือต้องการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ต้องการนิพพานว่างั้นเถอะ แก่นนั่นคือนิพพาน อุปมาเหมือนแก่นไม้แก่นไม้นี่คือนิพพาน เขาเห็นโอ้นิพพานนี่คือโอ้ได้ลาภเยอะๆนะสักการะเยอะๆเสียงสรรเสริญเยอะๆนี่ไม่ใช่แก่น ไอ้นี่เป็น มัน ไม่ใช่แก่นเลย ข้อสอง คนรู้ก็บอกไอ้ศีลสิ ต้องมีศีลเวรมณี ศีลต้องเวรมณี เวรมณีแปลว่าอย่าห้าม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  ศีลเนี่ยเป็นเพียงสะเก็ดเท่านั้นเองนะ ศีลเนี่ยเป็นเพียงสะเก็ด ยังไม่เข้าหาแก่นเลย อันที่สามต่อไป สมาธิด้วย สมาธิคนก็เข้าใจผิด สมาธิของพุทธไม่ใช่สมาธิไปนั่งหลับตา ไม่ยังสมาธิเฉยๆสมาธิแบบนี้มีก่อนพระเจ้าตรัสรู้ สมาธิก็คือว่าจิตตั้งมั่น ที่ไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพัน จากตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วไม่เกิดชอบเกิดชัง นี่สมาธิอย่างนี้ ซึ่งต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นเครื่องทดสอบ สมัยเด็กๆอาตมาก็ชอบลิงก็ให้ปิดตา ปิดปากปิดหู ไม่รู้ไม่เห็น พุทธเจ้าก็บอกอยู่แล้วเล่ม14อุตตรมานพ อาจารย์เธอสอนว่าไง ไม่รู้ไม่ได้ยินหลับตา อ้าวก็แสดงว่าอาจารย์ของเธอสอนให้คนตาบอดหูหนวกสิ พุทธะคือผู้รู้ไม่ใช่ผู้ไม่รู้ ชลายตนะ ฉลาดนะ ผู้ฉลาดจะต้องฉลาด จากตาหูจมูกลิ้นกายใจ ชลายนะชลายนะฉลาด ไม่ตกเป็นทาสตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเรียกว่าฉลาด ถ้าตกเป็นทาสมันโง่ เห็นสวยๆหน่อยไปติดโง่ ไม่ฉลาดต้องไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันนี่เรียกว่าฉลาด นี่คือสมาธิ อาตมาก็เทศไปแล้วไปฟังดูเยอะแยะ ยังไม่จบเลยซ้ำไป รวบรวมสมาธิถูกต้องทั้ง40ข้อ ต่อไป ญาณทัศนะ สมาธินี้เป็นแค่เปลือกนะเปลือกของนิพพานเท่านั้นเองสมาธิเนี่ย เป็นเปลือกของนิพพาน แต่ก็นั่นแหละ สมาธิที่มีศีลเป็นผล ย่อมมีผลมาก นะ ทีนี้สมาธิเนี่ยต้องมีศีลเป็นผลถึงจะมีผล ทีนี้มาดูญาณทัศนะ ญาณทัศนะฮะ เป็นเพียงกัปพีของมัน กัปพีของมันเนี่ยมันใกล้แก่นแล้วกัปพีเนี่ย ญาณทัศนะคือรู้ความจริงคำความเป็นจริง รู้เลยไอ้นี่ควรไอ้นี่ไม่ควรอะไรต่ออะไรนี่เป็นเพียงกระพี้ นะ แก่นนะคืออะไร ญาณทัศนะเนี่ยจะต้องมีสมาธิที่ถูกต้องเป็นผล มันจึงมีญาณทัศนะเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นญาณทัศนะที่เห็นเท่านั้นเอง มันเป็นกระพี้เท่านั้น ตอบวิมุตติต่างหากวิมุตติคือหลุดพ้น วิมุตติอันไม่กลับกำเริบ เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ ที่เข้าถึงในปัจจุบันปัจจุบันนี้หลุดพ้นเห็น ตาเห็นรูปสวยไม่ติด คนมาด่าเฮ้ยเราไม่โกรธ นี่วิมุตตินี่คือแก่น นี่คือนิพพานเป้าหมายของพุทธ นะ อาตมาจะยกกันหลายสูตรแล้วกันให้เธอประมวล ตามฟังดีๆ ต่อไปนี้จะเอาให้ถึงจุดของมันนะจุดของศาสนาพุทธเลย เดี๋ยวจะพูดถึง สมาบัติ8อเนชาสปายสูตร อเนชาแปลว่าจิตที่ตั้งมั่นแต่ยังไม่ไปถึงนั้นเอาพูดตะล่อมตะล่อมไปก่อนแล้วกัน จิตตั้งมั่นคือสมาบัติ8คือรูปฌาน4กับรูปฌาน4นะจิตถึงจะตั้งมั่น เป็นฐานนิพพานที่จะไปนิพพานได้ สูตรเนี่ยจะทำให้เธอรู้ถึงเลยจะทำยังไงถึงจะนิพพานในปัจจุบันได้ นะ ตามให้ดีเถอะ อาตมาหวังประโยชน์ เพื่อสุข แก่เธอทั้งหลายนะ ต่อไป เหตุแห่งวิมุตติล่ะ อาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่22วิมุตติสูตร เล่ม22ข้อ26หน้า32มหาจุฬา วิมุตติเป็นแก่นเหตุของจะวิมุตติน่ะ เหตุมันมาจากจัดทำไงจะวิมุตติ พุทธเจ้าบอกเธอจะต้องไม่ประมาท ไม่ขับรถโดยไม่ประมาทถึงจุดหมาย เธอต้องไม่ประมาทคือทำให้สำเร็จ มีความเพียร เสมอต่อเนื่องตลอดไปจนกว่าจะถึงเป้าหมาย ต่อไปเธอต้องอุทิศทั้งกายและใจ เธอต้องใช้กายและใจเจาะจงเลยตั้งมั่นทั้งกายและใจเอาให้ได้ เอาให้ถึงให้ได้ คนอายุน้อยๆได้ฟังนี่ก็เป็นมหาบุญของเธอเธอรีบทำ คนแก่60 ปีไปแล้วนี่เห็นไหมไม่แน่นอนชีวิต อาตมาก็อาจ จะจบนี่หรือเปล่าแล้วนะมันก็ตายเปล่าไม่รู้เลย อายุก็ใกล้80แล้ว ไม่รู้จะพูดอีกเท่าไหร่ พูดไปเนี่ย ก็ได้ใครจะไปรู้ เกิดเนี่ย หลวงพ่อซีแง่ไปแล้ว เธอ จบแค่นั้นนะ เพราะงั้นตามให้ดี อาตมาก็ฝืนเนี่ย มีอวัยวะตรงไหนที่จะพอช่วยได้อาตมาก็ช่วยเต็มที่จนกว่าอาตมาจะตาย ตายไปแล้วก็จบ หมดหน้าที่แล้ว นะ เธอต้องอุทิศทั้งกายและใจอยู่นี่คือให้อยู่ในเราตลอดเวลา ไอ้ที่ยังไม่หลุดพ้นก็ย่อมจะหลุดพ้น อาสวะที่ยังไม่สิ้นอาสวะนี่คือกิเลสตัวเล็กตัวน้อย กิเลสมี3ระดับ วิติกมกิเลสกิเลสหยาบๆอบายมุขเนี่ย ปริยุทธานกิเลสระดับกลางรูปรสเสียงสัมผัส นะ แล้ว อาสวะอนุสัยกิเลสตัวเล็กตัวน้อยมันเป็นขั้นอรูปแล้ว ที่ยังไม่สิ้นก็สิ้นไป เธอก็จะบรรลุแดนเกษมจากโยคะ สี่ โยคะโยคะโอคะ คือ กามโยคะ กามโยคะ กามโภคะ กามมันไปผูกจิต เหมือนเอาตีนกามาผูกกันไว้ ทิฏโชคะทิฏฐิความเห็น ก็จะหลุดพ้น มันหลุดพ้นด้วยทิฏฐิไม่ได้ มันหลุดพ้นด้วยการประพฤติปฏิบัติแล้วได้เกิดมรรคผลที่ตัวเรา ให้เธอท่องมนต์ไปเถอะเธอท่องไปเถอะเธอท่องไป5 ล้านปีเกิดมาท่องเธอไม่บรรลุหรอก เธอต้องปฏิบัติให้ได้ เขานิยมสวดข้ามคืนข้ามเดือน สวด5 ล้านจบสวดไปเถอะ ไม่ได้หรอก เธอต้องปฏิบัติตามหลักธรรมตามบทที่เธอสวดเธอปฏิบัติให้ได้ไม่ต้องไปสวดเมื่อยอดนอน ปฏิบัติให้ได้เนี่ยตามเนี้ยนะ กามโยคะ ทิฏโทคะ ภโวคะคือภพ สิ่งที่เธอติดยึดผูกพันในใจเธอ ก็จะหลุดพ้น จนอวิชโชคะอวิชชา สิ้นอวิชชา นะ อาตมาก็ย่อของอาตมา ฟังยายแสดงควรนี่ เหตุแห่งวิมุตติ เพื่อจะจำได้เอาเธอจำไว้เลยฟังยายแสดงควรนี้ เธอก็ดูว่าไอ้ฟังยายคนแก่นะ เขาแสดงอาการข้ามกวน จนเป็นสมาธินิมิตของคนแก่ว่างั้นเถอะ เนี่ยเดี๋ยวอาตมาจะ80แล้วเดี๋ยวมันก็ความกวน แต่นั่นก็เป็นยายไงอาตมาก็เป็นยายไป ฟังยายแสดงควรนี้ ฟังก็คือสุตตะฟัง ฟังธรรมจากสัตบุรุษ สัตบุรุษจะทำให้ถึงวิชาและวิมุตติเธอต้องฟังท่าน ลักษณะสัตบุรุษอะไรเธอไปดูเอา นะ ไปฟังเอา ยายคือบรรยายธรรม เธอฟังแล้วเธอสามารถที่บรรยายธรรมเนื้อหาธรรมของเธอเนี่ย บรรยายให้เพื่อนฟัง ให้คนที่เขาศรัทธาเธอฟังได้ แล้วธรรมะเธอจะไม่เลอะเลือน เธอรู้อะไรแล้วไม่พูดต่อไม่จบพ บอกต่อบอกต่อ เธอฟังแล้วนะเธอฟังแล้วเธอรู้แล้ว เธอไม่พูดต่อแล้วเธอก็ลืม เธอต้องฟัง แล้วเธออธิบายถึงเพื่อน เพื่อนฟังได้ เธอก็จะไม่ลืมยิ่งธรรมะเธอแจ้งขึ้นอีก เอาแล้วพอสมควรอนุโมทนา
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ